สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวภัตตาคารจีนนะครับ Stella Palace ชั้น 79 นะครับ โรงแรมใบหยกสกายนะก่อนอื่นแล้วก็ไปเจอกันที่ชั้น 79 กันก่อนนะครับ โดยที่เราจะต้องไปเริ่มต้นกันที่ชั้น 18 นะครับ แล้วก็กดลิฟต์มาที่ชั้น 79 นะฮะ หลังจากนั้นก็จะมีพนักงานมา ต้อนรับนะครับ แล้วก็จะพาเราเดินไปที่โต๊ะ ที่เราได้จองไว้นะครับ ก็ต้องบอกว่าโชคดีด้วยนะครับ ที่โต๊ะไม่เต็มนะครับ เพราะว่าผมโทรมาจองตอนเกือบๆ6โมงเย็นนะครับ ซึ่งห้องอาหารที่นี่นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่6โมงเย็นจนถึง3ทุ่มครึ่งนะครับ เมนูอาหารคือแบบเยอะมากนะครับ มีทั้งอาหารจีนแล้วก็ซีฟู้ดนะครับ ครบทุกอย่างเลยเราสามารถสั่งให้เขาทำมาเสิร์ฟเราได้เลยนะครับ ส่วนถ้วยแรกที่เห็นนี้นะครับ ก็จะเป็นหูฉลามนะครับ ที่ ให้สำหรับลูกค้าทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของติ่มซำนะครับ อันนี้ผมก็พาเดิน ทั่วๆบริเวณนะครับ ว่า มีอะไรกินบ้างนะครับ ต้องบอกว่าไอ้การที่มาทานบุฟเฟ่ต์คนเดียวเนี่ย มันอาจจะได้ไม่ครบทุกอย่างนะครับ เพราะว่า เราทานไม่ไหวจริงๆนะครับ แต่ก็ผมก็พยายามเก็บรูปมาให้ครบทุกอย่างแหละว่า มีอะไรบ้างนะครับ เขามีอะไรให้เราแบบได้เลือกทานบ้างนะครับ คือทุกๆเมนูคือแบบน่ากิน สุดๆนะฮะ อันนี้เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็สั่ง เมนูอื่นๆไปแล้วนะครับ แล้วอันนี้คือเดินมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ขาดไม่ได้ของอาหารจีนเลยนะครับ ก็จะเป็นเป็ดปักกิ่งนะครับ หมูกรอบนะฮะ แล้วก็รวมถึง หมูหันนะฮะ น่าทานทุกอย่างจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูแดงนะครับ อันนี้ก็น่าทานมากครับ จะเป็นไก่จักรพรรดิข้างในเขาจะใส่พวกสมุนไพรต่างๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็น ปลาทอดกรอบนะครับ ส่วนของหอยนางรมก็สดนะครับ ทุกๆตัวเลย ซาซิมิก็มีให้ได้เลือกทานกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะมา ในส่วนของซีฟู้ดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอุ่นร้อนมาเลยนะครับ มีครบทุกอย่าง กุ้งหอยปูปลานะครับ ครบเลยปลาหมึกนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาหารทะเลสดนะครับ เราสามารถเลือกให้ ทางเชฟไปทำเมนูต่างๆที่เราต้องการได้เลยนะครับ พอกลับมาที่โต๊ะนะครับ ผมตกใจมากเลยคือแบบ โอ้โห ไอ้ที่สั่งไว้ผมสั่งไว้ประมาณสัก 7-8 อย่าง ซึ่ง คาดว่า เขาคงใช้เวลาในการทำอ่ะแต่ กลายเป็นว่าเขาใช้เวลาทำแบบเร็วมากคือแบบผมต้องถามพนักงานว่าที่นี่ทำเร็วขนาดนี้เหรอเขาบอกว่าใช่ค่ะ เพราะว่าคือที่นี่มีเชฟเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นในการสั่งอาหารเนี่ยก็ต้องแบบ สั่งแต่พอดีนะครับคือบางทีแบบผมด้วยความที่แบบ กะผิดแหละกะเวลาผิด กะว่าคงค่อยๆมาค่อยๆทำมาทีละอย่างโอ้สรุปมาแบบเต็มโต๊ะอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าอร่อยทุกอย่างจริงนะครับ โดยเฉพาะติ่มซำนี่ผมแบบ โอ้ชอบมากๆนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของวัวเนื้อวัวนะครับ แล้วก็มีเมื่อผมสั่งไอ้นี่มาด้วยนะมีลิ้นวัวด้วยนะครับ คือแบบโอ้โหทานไม่ไหวจริงแต่พนักงานคือแบบน่ารักมากๆนะครับคอยจะเดินมาบอกว่าแบบ ถ้าคุณลูกค้าไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะอะไรเงี้ยคือแบบดูแลดีมากนะครับ แล้วก็อันนี้นะฮะกุ้งเป็นกุ้งเขาเรียกว่านอกเมนูนะเป็นเมนูลับนะที่พนักงานมากระซิบบอกว่า ลองไหมผมก็ลองนะฮะก็ ต้องบอกว่าอร่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขนมหวานแล้วก็ผลไม้นะครับ ถึงภาพเมื่อกี้ทุกคนก็คงได้เห็นไปแล้วนะว่ามีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะครับซึ่งเป็นเมนูโปรดของผมจริงๆนะครับ หลังจากอิ่มแล้วนะครับผมก็ขึ้นไปที่ชั้น 84 นะครับ แล้วก็เก็บรูปมาฝากทุกๆคนนะครับเป็นภาพที่สวยงามมากจริงนะครับในกรุงเทพมหานครตอนกลางคืนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ